ร้อยเครื่อง ตอนนี้รอบบ่ายอีกร้อยเครื่องนะครับ แต่ดูท่าจะไม่พอครับ
กี่ปีแล้ว ที่เราวิ่งตามโลก โลกแห่งความทันสมัย โลกแห่งความสะดวกสบาย โลกแห่งความเจริญ ในขณะที่เราวิ่งตามโลก คุณรู้ไหม โลกกำลังวิ่งตามอะไร ร้านอาหารที่ติดหนึ่งในห้าสิบร้านดังระดับโลก เลือกใช้วิธีปรุงอาหารแบบดั้งเดิม และใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ รางวัลสถาปัตยกรรมระดับโลก เลือกมอบให้กับที่อยู่อาศัยที่ยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงแรมระดับไฮเอนด์เลือกใช้งานฝีมือในการตกแต่ง แทนการใช้ของแบรนด์เนม กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแม่ในยุโรป เลือกหันมาคลอดด้วยวิธีธรรมชาติ ถ้าเราหยุดวิ่ง เราอาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้น คุณเห็นอะไรไหมครับ มาย้อนดูภูมิปัญญาไทยที่โลกต้องการอีกมากมายได้ที่งาน OKMD Knowledge Festival ครั้งที่ สาม ตอน ไทม์แมชชีน กับ สี่ เทรนด์โลกที่ย้อนกลับมาสู่ภูมิปัญญาไทย มาฟังใน EXPERIENCE SYMPOSIUM และ Workshop อีกมากมาย ที่จะไม่ได้ให้คุณแค่ความรู้ แต่จะให้ความรู้สึกและเข้าใจ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม Royal Paragon Hall ลงทะเบียนฟรีที่ OKMD ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช